เอาน้ำไหมคะ มีน้ำแจกนะคะ
ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ
なんとなくみんな今直前の準備で皆さん忙しいんで。
นั่งล่างนั่งล่างเข่าเข่าเข่าลงพื้นไปเลยครับถ้าเข่าลงพื้นก็เข่าลงพื้นให้เสมอไปเลยเออ
เราควรจะทำท่าแบบไหนบ้างคะท่านนายกกล่าวอะไรสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
ไม่จะเอามองทีละกล้องได้เลยครับ ยิ้มทะลุแมสนะฮะ
แล้วคือนำผู้สูงอายุ ที่ ภาวะสมองเสื่อมนะครับ
ห้าโอ้โห โอ้วันนี้ตื่นกี่โมง ทานข้าว ข้าวเช้าทานมาไหมเมื่อเช้า
วันนี้พี่หน่อยมาด้วยนะ
อะไรนะครับ อ๋อนี่ ไม่สามารถทำอะไรได้
เอานิ้วโป้งออกมา
mini heart mini heart mini heart
เรารักกันค่ะ
ทำไม
กันรักกัน ทำไมเรารักกันนะ เรารักกัน
ข้างไหนก่อน ข้างขวา อ่ะข้างขวา ข้างขวา ข้างขวาจะกำหรือจะแบคราวนี้เอาเหมือนกัน กำแล้วกันใช่ไหม โอเคข้างซ้ายแบ
ไม่ต่อยไม่ต่อย
ยกขึ้นยกขึ้น
อ่ะแล้วนะอ่ะทำให้ดูบนนี้ก่อนหนึ่ง หนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสาม แนะนำตัวค่ะ ชื่อศักดิ์ครับ